เอาจริงๆนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าการย้ายมาอยู่กับอาสาวข้าราชการที่ยังโสด มันจะเปลี่ยนชีวิตผมได้ขนาดนี้ เรื่องมันเริ่มจากที่ผมสอบติดโควต้ามหาลัยในกรุงเทพ พ่อกับแม่ก็ดีใจกันใหญ่ แต่ปัญหาคือผมจะไปอยู่กับใคร ตอนแรกพ่อก็บอกว่าให้ไปหาหอพักอยู่ แต่แม่ก็ไม่ยอมกลัวผมจะลำบาก ลูกชายคนเดียวของแม่จะให้ไปอยู่คนเดียวได้ยังไงลูกเต้ แล้วแม่ก็หันไปมองพ่อเหมือนจะสื่ออะไรบางอย่าง พ่อก็ถอนหายใจยาวๆแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ให้ไปอยู่กับอาหญิงที่กรุงเทพนั่นแหละ บ้านอาเขาก็ใกล้กับมหาลัยลูกที่สุดแล้ว แต่พ่อครับผมไม่ได้สนิทกับอาหญิงเลยนะครับ ผมพูดแบบไม่ค่อยเต็มเสียงเพราะผมไม่รู้จะทำตัวยังไง ผมเจอกับอาหญิงแค่ไม่กี่ครั้งตั้งแต่เด็กๆ เท่าที่จำได้อาก็เป็นคนสวยแล้วก็เงียบๆ แต่แม่ก็ยืนกราน ไม่เป็นไรหรอกลูกอาหญิงเขาเป็นคนใจดีไปอยู่ด้วยก็เหมือนอยู่บ้านตัวเองแค่ไปอยู่กับอาเฉยๆไม่ได้ไปรบกวนอะไรมากมายหรอกอีกอย่างอาเขาก็ยังโสดไม่มีใครไปอยู่ด้วยก็ดีแล้วจะได้ไม่เหงากันด้วย แล้วแม่ก็มองหน้าผม ด้วยสายตาที่มันทำให้ผมปฏิเสธไม่ได้ สุดท้ายผมก็ต้องเก็บข้าวของแล้วก็ย้ายมาอยู่กับอาที่กรุงเทพจนได้ ในใจก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก แต่พอได้เจออาหญิงอีกครั้งความคิดผมก็เปลี่ยนไป อาหญิงสวยกว่าที่ผมจินตนาการในความทรงจำไว้เยอะเลย สวยจนผมยังสงสัยทำไมอาถึงยังไม่มีแฟน แกมารับผมที่หมอชิด เต้เหรอนั่นตัวโตกว่าเมื่อก่อนน่าดูเลยเหนื่อยไหมนั่งรถมาตั้งไกล ไม่เท่าไหร่ครับอาหญิงไม่กี่ชั่วโมงเองสบาย ดีแล้วเอากระเป๋าใส่หลังรถนะไปบ้านเรากัน เอาจริงๆนะ บางทีผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คอยก่อตัวอยู่ในใจ เป็นความรู้สึกที่มันอธิบายไม่ถูก มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมได้เข้าไปอ่านเรื่องราวชีวิตของใครหลายๆคนในเน็ต เรื่องราวของอากับหลานที่มันไม่ได้เป็นแค่ความรักแบบญาติทั่วไป แล้วมันก็ทำให้ผมมองอาในมุมที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่รู้สิไม่รู้จะใช้คำไหนบรรยายว่าอาสวยขนาดไหน สำหรับผมอาเป็นเหมือนเทพธิดาจริงๆนะ ถึงตอนนี้อาจะอายุจะเกือบ40แล้ว แต่ดูแลตัวเองดีมากๆ อาสูงเพรียวขายาว ผิวก็เนียนเหมือนสาวๆอายุ30ต้นๆเลย เวลาที่อาใส่ชุดทำงานแล้วเดินผ่านผมอาก็ดูสวยสง่าเหมือนนางเอกในทีวีเลยอะ ทุกครั้งที่ผมมองอาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ได้นานแค่ไหน แล้วอาจะรู้ไหมว่าผมคิดกับท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ยิ่งผมได้อ่านเรื่องราวที่มันเร้าร้อนระหว่างญาติ ความรู้สึกในใจผมมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทุกที ผมมาอยู่กับอาได้ไม่กี่วันแต่กลับรู้สึกหวงอามากเป็นพิเศษ เวลาที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งอาที่ตลาดชอบมีคนแซวอาตลอดเลย โอ้นั่นหลานชายหรือแฟนเนี่ย อาสาวคนสวยวันนี้มาซื้ออะไร ผมได้ยินแบบนี้แล้วหัวร้อนไม่ชอบเลยจริงๆ บางทีก็หันไปมองหน้าคนพูดแบบสีหน้าไม่ค่อยพอใจ แต่อาก็จะรีบดึงแขนเสื้อผมไว้แล้วยิ้มแห้งๆให้ ไปเถอะเต้เดี๋ยวของหมด แล้วอาก็จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันมีอะไร มันเหมือนมีอะไรที่มันค้างคาในใจผมตลอดเวลา ผมไม่เข้าใจตัวเองเลยทำไมผมต้องหวงอามากขนาดนี้ เมื่อวานอากลับมาจากทำงานดึก ตอนแรกผมก็หลับไปแล้ว แต่เหมือนได้ยินเสียงอะไรกึกกักก็เลยตื่นขึ้นมาดู ผมเดินออกมาที่ห้องนั่งเล่นแล้วก็เห็นอานั่งอยู่ที่โซฟา อาหลับไปแล้วทั้งที่ยังใส่ชุดทำงานอยู่เลย ผมมองไปที่อาแสงไฟจากโคมไฟดวงเล็กๆมันส่องลงมาที่ตัวอาพอดี มันเป็นจังหวะที่ผมเห็นอาได้ชัดที่สุด ผมเห็นอาในชุดทำงานที่มันรัดรูปและมันแนบไปกับตัวแม่ ผมมองไปที่เรียวขาของอาที่มันยาวแล้วก็ ผมรู้สึกว่าใจผมมันเต้นแรงขึ้นมาทันที มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคยรู้สึกกับอามาก่อนเลย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่กำลังก่อตัวอยู่ในใจผม มันไม่ใช่ความรักแบบอาหลานแต่มันอธิบายไม่ถูกจริงๆ ผมยืนมองอาอยู่นานจนกระทั่งอาขยับตัวแล้วก็ลืมตาขึ้นมา ไงเต้ยังไม่นอนอีกเหรอ อาหญิงถามเสียงค่อยแล้วก็ยิ้มให้ผม รอยยิ้มของอามันเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกของผมมันกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ผมได้แต่ยืนนิ่งๆไม่กล้าขยับตัวไม่กล้าแม้แต่จะมองตาอา ผมกลัวว่าอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างในสายตาของผมที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น อ๋อ ผมแค่ออกมาดื่มน้ำ ผมโกหกและก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด แต่ในใจผมมันกำลังสับสนไปหมด ผมเดินไปหยิบแก้วน้ำแล้วก็รินน้ำใส่แก้ว แต่พอจะยกขึ้นดื่ม มือผมมันก็สั่นจนน้ำในแก้วมันกระชอกออกมา อาลุกขึ้นมาดูแล้วก็ยื่นมือมาจับที่มือผม เป็นอะไรเต้ไม่สบายหรือเปล่า สัมผัสของอาที่มันแตะโดนตัวผมมันเหมือนมีกระแสไฟช็อตเข้าไปในร่างกาย ผมรีบชักมือออกและก็ก้มหน้าลง เปล่าครับอาแค่ง่วงๆผมรีบดื่มน้ำและก็เดินกลับเข้าห้องไป ทิ้งให้อายืนมองผมด้วยสายตาที่สงสัย ผมรีบปิดประตูแล้วก็พิงตัวกับประตู ปล่อยให้ใจตัวเองเต้นอย่างกลองเชิด คืนนั้นทั้งคืนผมก็นอนไม่หลับเลย ภาพของอามันยังติดอยู่ในหัวไม่หายไปไหน หลังจากวันนั้นผมก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะอยู่ใกล้อาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมไม่อยากให้อาจับได้ว่าผมคิดอะไรอยู่ แต่ยิ่งพยายามหนีก็เหมือนยิ่งเจอ อย่างเมื่อเช้าอาเข้ามาปลุกผมในห้องนอนแล้วก็ยืนอยู่ข้างเตียง ผมแกล้งหลับแต่ก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมที่มาจากตัวอา มันเป็นกลิ่นที่ผมคุ้นเคยมากน้ำหอมกลิ่นนี้อาใช้ตลอด แต่วันนี้มันกลับทำให้ผมรู้สึกระทึก ผมรู้สึกเหมือนอยากจะเอื้อมมือไปแตะต้องตัวอา ผมกลั้นใจข่มความรู้สึกตัวเองไว้แล้วก็แสร้งทำเป็นบิดขี้เกียจเพื่อที่จะลุกขึ้นมานั่ง ตอนที่ผมลุกขึ้นสายตาผมมันเผลอไปมองที่ชุดนอนของอา มันเป็นชุดผ้าซาตินที่มันเผยให้เห็นสัดส่วนที่ชัดเจน ผมรีบเบือนหน้าหนีแล้วก็ลุกขึ้นจากเตียง ผมไปอาบน้ำก่อนนะครับอา ผมพูดเร็วๆแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไป ในห้องน้ำผมเปิดฝักบัวปล่อยให้น้ำเย็นๆมันราดลงมาบนตัว แต่มันก็ไม่ช่วยให้ความรู้สึกร้อนรุ่มในใจผมมันหายไปได้เลย ผมมองตัวเองในกระจกและก็ถามตัวเองว่า นี่ผมเป็นอะไรไปแล้วทำไมผมถึงรู้สึกแบบนี้กับอาตัวเองได้ แล้วก็มาถึงวันนั้นวันที่ผม จำไปจนตาย อาบอกว่าแอร์ในห้องนอนเสียแล้วก็เลยจะมานอนกับผมที่ห้อง พออาเดินเข้ามา ผมก็รู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศในห้องมันเปลี่ยนไป มันไม่ได้เป็นแค่ห้องนอนของผมลำพังแต่มันเป็นห้องที่มีอานอนอยู่ด้วย ผมพยายามทำตัวปกติที่สุด แต่ในใจผมมันเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมา อาบอกว่าไม่ต้องเกรงนะเต้อาแค่มานอนด้วยเฉยๆผมตอบไปว่าครับอาแล้วก็หันหลังให้อานอนหันหน้าเข้ากำแพง แต่ผมหลับไม่ลง ผมได้ยินเสียงอาพลิกตัวได้ยินเสียงลมหายใจของอา มันเป็นเสียงที่ใกล้มาก แต่ตอนนี้มันกลับทำให้ผมร้อนไปทั้งตัว ผมอยากจะหันไปมองอาแต่ผมไม่กล้า ผมกลัวว่าถ้าผมหันไปผมอาจจะทำอะไรที่มันไม่ควรจะทำ ผมพยายามข่มตาให้หลับแต่ภาพของอาในชุดนอนมันก็ลอยเข้ามาในหัว ผมรู้สึกว่าความอดทนของผมมันกำลังจะหมดลง ผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บความรู้สึกแบบนี้ไว้ได้นานแค่ไหน ผมไม่รู้ว่าถ้าผมทำอะไรลงไป มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมหนักแล้วนอนไม่หลับจริงๆ ความรู้สึกที่มันอัดอั้นอยู่ในใจมันเหมือนคลื่นในทะเลที่มันกำลังจะซัดเข้าฝั่ง ผมตัดสินใจค่อยๆพลิกตัวกลับไปหาอา ในความมืด ผมมองเห็นเพียงโครงร่างของอาที่นอนหลับอยู่ ผมค่อยๆเอื้อมมือไป มือของผมมันสั่นมันลังเล แต่ความปรารถนาในใจมันแรงกว่า ผมแตะลงไปเบาๆที่แขนของอา ผิวของอาที่มันสัมผัสกับนิ้วมือของผม มันนุ่มแล้วก็ ผมไม่รู้จะใช้คำไหนบรรยาย อาขยับตัวเล็กน้อยแล้วก็พลิกตัวเข้าหาผม ผมตกใจรีบชักมือกลับแล้วก็แกล้งทำเป็นหลับ แต่ในใจผมมันเต้นไม่เป็นจังหวะเลย มันเหมือน ผมกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่มันกำลังจะขาด ผมไม่รู้ว่าผมจะก้าวต่อไปได้ยังไง หรือว่าผมจะปล่อยให้ตัวเองตกลงไปในห้วงแห่งความรู้สึกที่มันอันตราย และในที่สุดผมก็ทำมันลงไป ผมตัดสินใจก้มลงไปกระซิบข้างหูอาเบาๆ ผมรักอานะ คำพูดนั้นมันเหมือน เขื่อนที่พังทลายลงมา มันไม่ใช่แค่ความรักแบบหลานชาย แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันลึกซึ้งและเร่าร้อน ผมไม่ได้คาดหวังว่าอาจะตื่นขึ้นมา แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงอาที่มันแผ่วเบาตอบกลับ อาก็รักหลานเหมือนกันเต้ น้ำเสียงของอามันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจ ผมรู้ว่าคำว่ารักของอา มันอาจจะไม่ได้มีความหมายเดียวกับผม แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกได้ว่า ความรู้สึกที่ผมมีให้ไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกที่อยู่ข้างเดียว มันเหมือน เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน เส้นทางที่มัน เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ก็เต็มไปด้วย ความหวัง ผมไม่รู้ว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ผมก็รู้ว่าผมพร้อมที่จะเดินไปกับอา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะผมรักอาเข้าแล้วที่จะห้ามตัวเองได้แล้ว ตั้งแต่วันนั้น ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆ เรายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมอากับหลาน แต่ในความสัมพันธ์ มันมีอะไรบางอย่างที่มันมากขึ้น ทุกครั้งที่ผมมองตาอา ผมก็รู้สึกได้ว่าสายตาที่มองผมมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันมีทั้งความห่วงใยความอบอุ่นแล้วก็ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งกินใจ เราคุยกันมากขึ้นคุยกันในเรื่องที่มันไม่ใช่แค่เรื่องในชีวิตประจำวัน ผมเล่าให้ฟังเรื่องความฝันของผมเรื่องอนาคตที่ผมอยากจะสร้าง ส่วนอา ก็เล่าให้ฟังเรื่องความเหงา เรื่องความรู้สึกทรมานที่ต้องอยู่คนเดียว แล้วก็ความรู้สึกที่อยากจะมีใครสักคนที่เข้าใจ มันเป็นบทสนทนาที่มันทำให้เราใกล้ชิดสนิทกันมากขึ้น ผมรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ถูกต้องในสายตาของคนอื่น แต่เราก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ มันเหมือน เรากำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความรู้สึกที่มันไม่เคยมีมาก่อน เราไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินเลย แต่ทุกครั้งที่เราแตะต้องกัน มันก็เหมือน ไฟฟ้าที่มันช็อตไปทั้งตัว มันเป็นความรู้สึกที่มันทั้งหอมหวานแล้วก็ น่ากลัวในเวลาเดียวกัน ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ผมก็รู้ว่าผมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะความรู้สึกที่ผมมีให้ มัน จริง มันจริงกว่าสิ่งใดๆที่ผมเคยรู้สึกมาทั้งชีวิต แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครที่จะรักอาได้เท่ากับที่ผมรัก เพราะผมรักอามากกว่าที่อาจะจินตนาการได้ เสียอีก ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวร้อนแรงของเต้หลานรักกับอาสาวนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีกเม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก